วัดกระแส DC ได้ไหมครับ ตัวที่วัดได้จะเป็นตัวนี้ครับอ่าเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น HABOTEST รุ่น เอช ที สองศูนย์ ห้า ดี นะ เป็นตัว เอช ที สองศูนย์ ห้า ดี นะ เป็นตัวนี้นะครับอ่ะผมเรียกว่าเป็นแคมมิเตอร์ตัวจบนะ เพราะว่านอกจากวัดกระแส DC ได้แล้วเนี่ย แล้วยังมีฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยอีกเพียบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู วัดกระแส เอ ซี ดี ซี ได้นะครับ วัดโวลต์ เอ ซี ดี ซี วัดโอห์มนะครับ วัดความต่อเนื่องของสาย วัดสายไฟขาดหาจุดที่สายไฟขาดนะครับ วัดไดโอดได้นะครับ วัดเฮิร์ตของระบบไฟฟ้าได้นะครับ วัด capacitor นะ ใครตามหาตัวที่วัด capacitor ได้นะครับ จับตัวนี้ได้เลยนะครับ วัดอุณหภูมิได้ ปรับเป็นเซลเซียสได้ ปรับเป็นฟาเรนไฮต์ได้นะครับ ใช้โหมด เอ็น ซี วี ได้ หาสายลายสาย neutral ได้นะครับ และที่สำคัญนะ ตัวนี้เนี่ยได้เป็น True อาร์ เอ็ม เอส ด้วยครับ วัดค่าได้แม่นยำกว่ามิเตอร์ปกติทั่วไปครับ และมีอีกโหมดหนึ่งที่เจ๋งมากครับ มิเตอร์ส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีครับ จะเป็นตัวนี้ครับ วัดค่า inrush current ของมอเตอร์ได้ครับ ผมถึงบอกว่าเป็นมิเตอร์ตัวจบนะครับสำหรับคนที่เป็นช่างไฟหรือว่าวิศวกรไฟฟ้า ในเซ็ตเนี่ยเขาก็จะให้ทั้งตัวสายวัดอย่างดีมาให้นะครับ แล้วก็สายวัดอุณหภูมิมาให้ด้วยนะครับ เป็นกระเป๋าแข็งนะครับ ใส่มาในกล่องแข็งๆแบบนี้ ซื้อตัวนี้ไปเนี่ยจบแน่นอนฟังก์ชันเนี่ยเหลือๆเลยนะครับ